สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็ช่วงนี้ก็เน้นในส่วนของการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้อยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างการเปลี่ยนจากฤดูแล้งไปเป็นฤดูฝนนะครับ ก็ อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ข้างหน้านี้ก็น่าจะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญปีนี้ก็คือหลายๆพื้นที่นะครับมีพายุฤดูร้อนเข้ามาหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้รับน้ำฝนเลยนะครับก็คือ พื้นที่เพาะปลูกบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพืชไร่นะครับที่ปลูกกันหน้าแล้งเนี่ยในปีที่ผ่านมาปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีฝนตกลงมาทุกเดือนนะครับ เฉลี่ยเดือนละประมาณ1ครั้งแต่ว่าปีนี้เนี่ย หลายๆพื้นที่ยังไม่ได้รับ น้ำฝนตรงนั้นนะครับอย่างเช่นพี่น้องที่จะปลูกมันสำปะหลังนะครับ ปีนี้มันสำปะหลังราคาสูงนะครับ ก็ มีหลายๆคนเตรียมที่จะปลูก แต่ว่าก็ยังไม่มีฝนนะครับก็รอฝนมาปลูกนะครับเอามาตกมาเพื่อที่จะปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตั้งแต่มกราคมถึงณปัจจุบันก็คือต้นพฤษภาคมเนี่ย มีสัญญาณบางอย่างนะครับแสดงให้เห็นปรากฏการณ์ ที่เรียกว่าเอลนิโญนะครับหรือว่าพูดภาษาง่ายๆนะครับไม่ใช่ภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดความแล้งนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณที่จะบอกความแล้งนอกจากแล้งแล้วอุณหภูมิก็จะสูงนะครับ ก็สาเหตุเกิดจากการ ไหลของกระแสน้ำอุ่นในมหาสมุทรมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งที่มันตรงข้ามกับเอลนิโญก็คือลานิญานะครับลานิญาเนี่ยคือเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ฝนตกชุกเป็นพิเศษนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ลานิญานะปี 2 ปีที่แล้วเนี่ย ลานิญาเกิดขึ้นนะครับในขณะที่ย้อนหลังไปประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเป็นลักษณะของเอลนิโญนะก็คือฝนตกน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น2ตัวเนี่ยมันจะสลับกันนะครับ โดยค่าเฉลี่ยเขาจะบอกว่าประมาณ5ปีมันจะหมุนกลับมาครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเทียบของ เอลนิโญเนี่ยก็ ว่ากันว่าปีหน้าจะเป็นปีที่แล้งที่สุดก็คือเป็นปรากฏการณ์เอลนิโญเต็มรูปแบบนะก็คือฝนจะแล้งแล้วก็ในขณะเดียวกันอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับแต่ว่าในปีนี้นะครับในปี 66 เนี่ยเริ่มที่จะมีสัญญาณเตือนให้เห็นแล้วนะครับว่า น่าจะเป็นลักษณะของเริ่มปรากฏการณ์ ที่เรียกว่าเอลนิโญแล้วก็คือฝนแล้งแล้วก็อากาศร้อนแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูข้อมูลที่ทางศูนย์ภูมิอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำเผยแพร่ไว้นะครับ ก็จะเห็นว่า เป็นกลุ่มของฝนนะครับก็คือเวลาเขาดูว่าฝนมันมากหรือน้อยเนี่ยเขาใช้เปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยฝนย้อนหลังประมาณ30 ปีนะครับกรณีนี้เขาใช้ค่าเฉลี่ยปี34ถึงปี63นะครับก็คือ30 ปีย้อนหลังคือเอาปริมาณฝนทั้ง30 ปีเนี่ยมารวมกันแล้วก็หารนะครับหารด้วย30ก็คือจะได้ค่าเฉลี่ยของ30 ปีย้อนหลังออกมานะครับก็มาเป็นเส้นสีดำนะครับเส้นสีดำก็คือเป็นเส้นค่าเฉลี่ยของฝนเพราะฉะนั้นปีไหนที่ฝนมากกว่าเส้นสีดำก็คือ เรียกว่าฝนมากกว่าปกตินะครับถ้าน้อยกว่าเส้นสีดำก็เรียกว่า น้อยกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาไล่ดูนะครับในเส้นนี้สีแดงนี่คือเส้น สีแดงนี่คือปริมาณฝนมาจนถึงสิ้นณปัจจุบันถึงเมษายนนะครับสิ้นเดือนเมษายนนะครับ ก็จะเห็นว่าไล่มาเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปดู ในส่วนที่ขยายให้ดูนะครับส่วนปีที่ฝนมากที่สุดก็คือ ปี 54 กับปี 65 นะครับที่ผ่านมาเนี่ยสองเส้นเนี่ยสูงสุดนะครับ เมื่อเทียบ 5 ปีนะครับเทียบ 54 ที่ฝนมากที่สุดนะครับแล้วก็พอเป็น ในส่วนของ ปี 62 64 65 หรือ 63 ย้อนหลังนะครับก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ นี่คือเส้นของปีนี้นะครับมาไล่ดูเดี๋ยวไปดูเส้นขยายนะครับดูตัวนี้จะเห็นชัดเจนนะครับก็คือ จะสังเกตว่า ในส่วนของนี่นะครับปีที่ฝนมากที่สุดก็คือปี 54 กับปี 65 ปี 54 นี่น้ำท่วมใหญ่นะครับ แล้วก็ปีที่ฝนแล้งมากที่สุดในรอบ 30 ปีก็คือปี 35 คือเส้นล่างนี่นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเส้นล่างส่วนเส้นสีดำนี่คือเป็นเส้น ปกติค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฝนยังอยู่เกาะติดค่าปกติเนี่ยก็แสดงว่าฝนเนี่ยไม่มากไม่น้อยแต่ถ้าสูงกว่าเส้นนี้คือมากนะครับทีนี้ดูของปีนี้นะครับจนถึงณปัจจุบันประมาณวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำข้อมูลไว้นะครับ จะสังเกตว่าแรกๆเนี่ยต้นปีมาก็ยังพอจะอยู่ไล่เส้นปกติมา แต่พอมาช่วงหลังจะสังเกตว่าเส้นเริ่มที่จะต่ำลงนะครับ ต่ำอย่างมีนัยสำคัญนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ คือถ้าต่ำกว่านี้คือมาเรื่อยๆอย่างนี้ดีไม่ดีอาจจะถ้ายังไม่ผก หัวขึ้นเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับปี 35 ได้นะครับซึ่งว่ากันว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีที่ใกล้เคียงกับปี 35 เพราะว่าเอลนิโญจะเต็มรูปแบบนะครับ2 ปี 2 เส้นข้างบนเป็นลานิญานะครับเป็นปรากฏการณ์ลานิญาที่ทำให้ฝนตกมากปี 54 กับปี 65 นะครับ ส่วนปีนี้เส้นสีแดงนี่เป็นสัญญาณเตือนให้เห็นนะครับว่ามีสัญญาณบอกนะครับว่า เอลนิโญน่าจะเริ่มแล้วในปีนี้นะครับซึ่งไปดูจากสถิติของฝนที่ผ่านมานะครับตรงนี้ที่ข้อมูลที่ทางศูนย์ภูมิอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำข้อมูลไว้นะครับก็จะเห็นว่า ตั้งแต่ข้อมูลตั้งแต่ต้นปีจนถึง วันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเขาทำข้อมูลไว้นะครับว่า พื้นที่ไหนที่ฝนต่ำกว่าปกติ แล้วก็พื้นที่ไหนที่ฝนสูงกว่าปกตินะครับ สรุปก็คือจะเห็นว่าสีแดงเกือบทั้งหมดนะครับนั่นหมายความว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย ฝนน้อยนะครับแสดงว่าเกิดลักษณะภาวะฝนแล้งถึงแม้จะเป็นหน้าแล้งก็แล้วแต่นะเป็นค่าเฉลี่ยของหน้าแล้งนะครับที่ ฝนน้อยกว่าปกตินะครับก็คือน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ก็คือ จะมีบางจังหวัดแค่นั้นเองนะครับที่เป็นสีเขียว ขออภัยนะครับสีน้ำเงินนะครับที่เป็นลักษณะของฝน ที่มากกว่าค่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับปรากฏการณ์เอลนิโญในปีนี้เนี่ยน่าจะเริ่มส่งสัญญาณให้เห็นตั้งแต่ต้นปีแล้วก็จะรุนแรงขึ้นในช่วงปลายปีนะครับหมายความว่าเอลนิโญจะทำให้ฝนแรงฝนตกน้อยนะครับกว่าควรจะเป็นแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ อากาศก็จะร้อนนะครับอุณหภูมิก็จะร้อนนะครับอย่างนี้ครับ ในช่วงเดือนเมษาพฤษภาท่านผู้ชมจะเห็นว่าบางวันในอุณหภูมิแตะไป 42-43 องศานะครับอุณหภูมิร้อนขึ้นนะครับเป็นสัญญาณเตือนให้เห็นในส่วนของเอลนิโญนะครับ ซึ่งก็ เป็นข้อมูลนะครับที่มาแลกเปลี่ยนนะครับกับทุกท่านนะครับ ไว้ ในส่วนของการเตรียมรับมือนะครับอย่างเช่นกรณีนี้นะครับ อย่างเดือนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำในส่วนของ เกณฑ์ความแห้งแล้งดัชนีความแห้งแล้งไว้เนี่ย ก็จะเห็นว่าหลายๆพื้นที่มีสีแดงนะครับซึ่งแล้งนะครับแม้กระทั่งข้อมูลเรียลไทม์ขออภัยนะข้อมูลจริงนะครับก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาก็คือฝนเนี่ยน้อยกว่า ค่าปกติหลายๆพื้นที่นะครับ ก็เป็นข้อมูลสำหรับการวางแผนเพาะปลูกนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชที่ต้องการน้ำเยอะเนี่ย ก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่า ถ้าใครที่ปลูกพืชที่ต้องการน้ำไม่เยอะอย่างเช่นพวกมันสำปะหลังอ้อย หรือพืชไร่ชนิดอื่นนะครับก็วางแผนเพาะปลูกดีๆนะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับซึ่งก็ หลายๆท่านก็ค่อนข้างจะสนใจนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับนอกจากจะคาดการณ์อากาศแล้วก็ แชร์ข้อมูลเทคนิคใหม่ๆในการทำการเกษตรแล้วก็ช่วงหลังก็มาเล่นในส่วนของประเด็น ที่เกี่ยวกับ ฝนฟ้าอากาศนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ